ว้าว ของขวัญ มาเปิดกันเถอะแล้วดูว่าอะไรอยู่ข้างใน โอ้มันคือน้ำพุช็อกโกแลตของจริง หมายความว่าได้เวลาเริ่ม challenge มาตัดสินกันว่าใครเริ่มคนแรก เป่ายิงฉุบ ฉันชนะ เย้ มันคือคัพเค้กต้องอย่างนี้สิเจ๋งไปเลย แล้วเธอได้อะไรเปิดแล้วเข้า มาดูกัน โอ้ไม่นะ มันคือบรอกโคลี่อะฉันเกลียดมัน ไม่ต้องห่วงนะจะเป็นคนแรก เราไม่ไหวแล้วจะลองคัพเค้กกับครีมแสนอร่อย ว้าว มันทั้งหวานและก็อร่อยมากๆ แต่พอกินกับช็อกโกแลตนะ มันต้องยิ่งอร่อยขึ้น ดูสิมันไหลเยิ้มแค่ไหน สิ่งสำคัญคือ อย่าลืมเอากระดาษออกจะได้ไม่กัดเข้าไปพร้อมคัพเค้ก ไม่งั้นตลกแน่และไม่อร่อยด้วย อ้ำอืม อร่อยจังเลย โอ้เธอโชคดีจังเลยมีอา เป็นฉันก็คงไม่ปฏิเสธคัพเค้กหลายๆชิ้นกับช็อกโกแลตแน่นอน โอ้ใช่แล้ว เธอเพิ่งให้ไอเดียกับฉัน เราเอาคัพเค้กสองอันไปจุ่มในน้ำพุพร้อมกันแล้วก็กินด้วยกันเลยก็ได้ ว้าว สวยจังเลยอะแค่เห็นก็น้ำลายไหลแล้ว นี่มันสุดยอดมากๆ วิเศษไปเลย โอ้หวังว่าจะได้ลองสักคำอ้ำอืม อร่อยอะ
Awesome!
ดูเจ๋งจริงๆด้วย หมดแล้วล่ะ หิวเหรอ ตาเธอแล้ว โอ้ให้ตายเถอะ แต่ฉันไม่อยากกินบรอกโคลีจริงๆอะหวังมันจะดีขึ้นพอกินกับช็อกโกแลตนะ แต่พูดตามตรง มันดูไม่ดีเท่าไหร่เลย
Oh, man!
แต่ยังไงก็ต้องลอง โอ้ยแย่เฮ้ย ฉันรู้สึกแย่มากที่ต้องกินให้หมดอะแม้แต่ช็อกโกแลตก็ไม่ช่วย จากรสชาติที่น่ารังเกียจเลย ฉันกินมากกว่านี้ไม่ได้แล้ว
One, two,
จำจีมะเขือเปาะแปะฉันชนะ โอ้ว้าว ดูนี่สิ มันคือมาร์ชเมลโล่สุดยอดไปเลย แล้วเธอได้อะไร โอ้ไม่นะ ฉันได้บลูชีสเหม็นๆนะเลวร้ายที่สุดเลย เป็นกลิ่นที่น่าขยะแขยง เห็นด้วยกับเธอเต็มๆเพื่อจะไม่ได้กลิ่นนะ ฉันจะใช้ที่หนีบผ้าหนีบจมูกไว้ มันทำให้ฉันดูตลก แต่ว่ามันก็ได้ผล ทีนี้ก็มาดูกันว่าช็อกโกแลตจะช่วยได้หรือไม่ รวบรวมความกล้าแล้วก็กิน ไม่ล่ะ นี่มันคือความเลวร้าย ฉันรู้สึกเหมือนจะป่วย โอ้โทษทีฉันไม่ได้ตั้งใจที่จะเรอ มันเป็นความผิดของชีสที่น่ารังเกียจ น่าสงสารเธอทนได้ไงเป็นฉันก็อ้วกไปแล้ว ฉันจะค่อยๆกินมันทีละส่วนอาจจะง่ายขึ้น เธอทำได้อะมีอา ใช่แล้ว โอ้แม่จ๋าครั้งนี้ฉันต้องการหน้ากากป้องกันแก๊สพิษด่วนเลย
Oops.
ส่วนฉันต้องการน้ำพุช็อกโกแลต เฮ้ยไม่อยากจะเชื่อเลยฉันทำได้จริงๆ อากาศสะอาดหรือยัง โอ้เย่มีอากำจัดชีสไปหมดแล้ว ในที่สุดฉันได้เริ่มกินมัชเมลโล่
Yahoo!
โอ้มันทั้งสวยแล้วก็น่ากินในเวลาเดียวกัน สุดยอดไปเลย อืม อร่อยมากๆ ฉันมีความสุขจังเลยอะ
Awesome!
วิเศษ ดีจังที่ฉันยังมีอีกสองไม้ ดูสิ น้ำพุไหลลงมาตามมัชเมลโล่ได้อย่างสวยงาม ฉันจะรอช็อกโกแลตให้ได้มากที่สุด น่ากินมากๆ ดีเหมือนฝัน ฉันโชคดีมากๆเลย อร่อยเกินบรรยาย
Amen.
เห็นด้วยดูเจ๋งอ่ะ เฮ้ย ฉันขอเริ่มก่อนนะ เอาสิ โอ้ไม่นะ ฉันขอก่อนทำไมเนี่ย ในนี้มีปลาอยู่ ฉันไม่อยากกินมันนะ
Come on!
เร็วเข้าเธอเปิดเลยมิอา ฉันได้เยลลี่ลูกตา เจ๋ง ดูสิมันตลกแค่ไหน บู ฮะ มันเข้ากับเธอดีนะ อยู่แล้ว ฉันนี่ตลกจัง รีบเอามันลงไปในน้ำพุช็อกโกแลตเร็วๆดีกว่า ไม่อย่างนั้นฉันคงน้ำลายไหลท่วมปาก สิ่งนี้รอฉันอยู่ อืม นี่แหละความสุขที่แท้จริง ฉันไม่เคยคิดเลยว่า เยลลี่ลูกตาผสมช็อกโกแลตจะอร่อยขนาดนี้ ฉันชอบมันมากๆ เจ๋งอ่ะ ฉันอยากกินอีก ยังดีที่มีอีกไม้ จุ่มลงไปในช็อกโกแลต กินพร้อมกันสามลูกได้ไหมนะ อ้ำอืมนี่มันน่าทึ่งมากเลย สุดยอด
Come on!
ปลาของเธอเป็นยังไงบ้างมารอเธออยู่นะ เฮ้ยทำไมต้องเตือนฉันด้วยอะ เมื่อกี้ยังดีอยู่เลย ปลาตัวนี้ดูน่ากลัวจริงๆ มันทำให้ฉันขนหัวลุก ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าช็อกโกแลตจะช่วยได้หรือเปล่า ลองจินตนาการดูว่านี่คือเยลลี่ แต่เป็นเยลลี่แบบมีหาง
Oh, man!
โอ้ยเป็นไงเป็นกัน อี แย่ น่าขยะแขยงจริงๆ โหดร้าย
Oh, come on!
ฉันอยากกินมันด้วยมือมากกว่า นี่มันเร็วกว่าเยอะ เออเหลือแค่ปลาตัวเดียวแล้วกระโดดเข้าปากมันเลย มาจบเรื่องนี้กันเถอะ อย่าแหยงจนจะร้องไห้ น่าสงสารฉันอยู่ข้างเธอนะ
Come on!
แค่ก่อน ก็ได้ ไม่จริงนะ ไม่เอาพริกเผ็ดๆมาเปลี่ยนกันไหมอะ
Holy No!
ตลกตายอะ บางทีของเธออาจจะเลวร้ายกว่าก็ได้นะ เฮ้ยน่ากลัว รอดแล้วมันคือโอริโอฮะ เห็นไหมล่ะเธอคิดผิด โอริโอกับช็อกโกแลตเป็นส่วนผสมที่ลงตัวมากๆ จุ่มลงไปในช็อกโกแลตเยอะๆให้มันไหลเยิ้ม แค่นี้ก็ดูน่ากินแล้ว ฉันจินตนาการรสชาติของมันได้เลย มันทั้งสวยงาม และก็อร่อยอย่างไม่น่าเชื่อ อร่อยกว่าปลาตั้งเยอะ ฉันโชคดีมากๆเลยอะ ทำไมฉันไม่กินแบบนี้บ่อยๆนะ โอ้มีอาลืมไปเลย จัดการได้แล้วเธอทำได้ ล้อเล่นใช่ไหมเนี่ยพริกต้องไหม้ปากฉันแน่ๆ แต่ว่าฉันมีไอเดียฉันจะกินพริกเคลือบช็อกโกแลต ฉันกินแล้วล่ะ นี่ไม่ยุติธรรมเลยอย่ามาขี้โกง
Oh, man! Okay.
โอเคยายน่าเบื่อ เธอไม่เห็นจำเป็นต้องทำตามกฎทุกครั้งก็ได้นะ เป็นไงเป็นกัน ตอนนี้เธอพอใจหรือยังล่ะโอ้แม่จ๋าหวังว่ามันจะไม่เผ็ดมากเกินไป
Oh no! Yes!
เฮ้ยฉันไม่อยากกินอีกแล้วอ่ะ พระเจ้าฉันต้องทำให้ได้ โอ้โอ้ ไฟมาแล้วมันเกินจะต้านไหว ฮ่า ใครก็ได้ช่วยด้วยเราต้องดับไฟเดี๋ยวนี้ อดทนไว้นะเมีย คอยอย่างชั่ว เฮ้ยขอบคุณนะ ฉันรู้สึกดีขึ้นเยอะเลย แต่เธอตลกมากตอนนี้ฮะ ขอเริ่มก่อนนะ อ๋ออ๋อมันคือเลมอนแล้วเธอได้อะไร มาดูกัน ทันทันฉันได้เยลลี่หมีอะเจ๋งอะ โทษทีนะแต่ฉันรอไม่ไหวแล้วอยากลองเดี๋ยวนี้เลยฉันมั่นใจมันต้องยิ่งอร่อยขึ้นเมื่อกินกับช็อกโกแลต ดูสิมันน่ากินแค่ไหน อืม อืม สุดยอดไปเลย อร่อยมากๆ มันเข้ากันได้ดีจริงๆ ฉันชอบ
Come on!
ลุยเลยมิอา เออ โอเค ถ้าเธอยืนยัน แน่นอนฉันจะลอง แต่มันไม่อร่อยหรอก ช็อกโกแลตก็ไม่ช่วยแน่นอนในงานนี้ อืม เอว ต้องเปรี้ยวแน่ เธอพูดถูก มันแย่มาก โอ้ยฉันไม่รู้ด้วยซ้ำจะกินเลมอนอีกครึ่งลูกได้หรือเปล่า แค่ครึ่งแรกก็หมดแรงแล้ว
Oh no!
ไม่ฉันยอมแพ้ฉันขอโทษ ไม่ต้องกลัวนะเธอทำได้กิน ก็ได้ อืม น้ำเลมอนเปรี้ยวสุดๆเลย น้ำตาของฉันจะไหลออกมาแล้ว ฝันร้ายชัดๆ อิว
Ah, forget it.
หน้าเธอบูดบี้เพราะความเปรี้ยวอะ
Hey!
ฉันอยากให้เธอก่อนมีอาขอบคุณ ในนี้มีแตงกวาดองอยู่ อิวนี่มันคือฝันร้าย
No!
แล้วเธอได้อะไรอะ
Okay.
มาดูกัน ว้าว ฉันได้พิซซ่า และน้ำพุช็อกโกแลตเหมือนบิงโกเลย แบบนี้ฉันไม่ต้องการซอส เคลือบลงไปให้ทั่ว แล้วก็มาลองกัน อืม โอ้ฉันคิดว่าพิซซ่าราดช็อกโกแลตน่าจะอร่อยกว่านี้ งั้นลองอีกครั้ง อืม ไม่รู้สิ
What?
เป็นไงบ้าง ถ้าอยากลองไหม ก็อย่างที่รู้นะ ฉันชอบพิซซ่า แต่ฉันคาดหวังมากกว่านี้ งั้นฉันจะทำเป็นแซนด์วิช จะได้กินได้ให้สนุกกว่านี้
Cool!
จริงๆ แบบนี้ก็ไม่เลวนะ ฉันกินพอแล้ว ฉันไม่กินขอบ ตาเธอ
Oh,
ขอให้ฉันโชคดีนะ ฉันต้องการโชคจริงๆในครั้งนี้ ฉันแน่ใจว่าไม่มีช็อกโกแลตใดที่สามารถช่วยจากแตงกวาดองแบบนี้ได้ แต่ยังไงก็ต้องจุ่มลงไปเยอะๆ เฮ้ย เป็นไงเป็นกัน นี่มันไม่อร่อยเลยอะแย่ที่สุด เชื่อฉันเถอะ อย่าเอาสองอย่างนี้มากินรวมกันเด็ดขาด เธอเก่งมากๆเลยมีอา สุดยอดมาก เฮ้ย กินหมดแล้วขอบคุณนะ ถึงมันจะยากแต่เราก็ทำได้
Ah, forget it.